อะธัมโม จะวินาโส
วัดอัมพรินทร์คูหา หรือวัดถ้ำม่วง ตำบลบ้านมุง อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก ขอกราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้า ครูบาอาจารย์ เข้าอยู่ปริวาสกรรม เจริญพรเชิญชวน สาธุชน ผู้มีใจใฝ่บุญกุศล ร่วมบวชเนกขัมมะปฏิบัติธรรม นุ่งขาวห่มขาว ถือศีลแปด ระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กำหนดการ สิบห้า ธันวาคม ขอปริวาส สิบแปด ธันวาคม ขอมานัต ยี่สิบสาม ธันวาคม ขอเชิญท่านที่ดวงตก ดวงอับ ดวงไม่ดี ราศีไม่แจ่มใส เข้าร่วมพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมบารมี ขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายเสนียดจันไร ให้มีแต่โชคดีตลอดปีและตลอดไป เริ่มพิธีเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป ยี่สิบสี่ ธันวาคม ออกอัพภาน การเดินทางสะดวก สังฆกรรมดี สถานที่สัปปายะ ธรรมะหลากหลาย ร่วมประพฤติวัดปฏิบัติธรรม ชำระศีล ชำระตน ชำระใจ ในงานร่วมสดับรับฟังพระธรรมเทศนาจากครูบาอาจารย์ และร่วมทำบุญใส่บาตรกับพระสงฆ์หมู่ใหญ่ ในเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีของทุกวัน และขอเชิญท่านผู้ใจเป็นกุศล ร่วมจองเป็นเจ้าภาพภัตตาหาร ข้าวต้ม น้ำดื่ม น้ำปานะ กันเทศบูชาธรรม เจ้าภาพอื่นๆ และทางวัดขอแจ้งข่าวบอกบุญมายังสาธุชนทุกท่าน ในขณะนี้ทางวัดกำลังดำเนินการก่อสร้างอุโบสถและกำแพงแก้วอย่างต่อเนื่อง และในการก่อสร้างให้แล้วเสร็จตามวัตถุประสงค์นั้น ต้องใช้ทุนทรัพย์จำนวนมาก จึงขอบอกบุญเชิญชวน พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ร่วมเป็นเจ้าภาพบริจาคสมทบทุนในการก่อสร้างในครั้งนี้ ท่านสามารถบริจาคสมทบบุญได้ทุกวันตามกำลังศรัทธา สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือติดต่อจองเป็นเจ้าภาพได้ที่ พระครูสุภาจารประสิทธิ์ หรือพระอาจารย์สวัยเสียงหวาน เจ้าคณะตำบลบ้านมุง เจ้าอาวาสวัดอัมพรินทร์คูหา หรือวัดถ้ำม่วง ศูนย์ แปด เจ็ด หก เก้า ศูนย์ ศูนย์ หก แปด หก ผู้ใจกุศลที่อยู่แดนไกล โอนสมทบบุญได้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทย เลขที่บัญชี หก สาม หก ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า ชื่อบัญชีพระครูสุภาจารประสิทธิ์ ร่วมสั่งสมบุญทานบารมี ร่วมงานปริวาสกรรม บวชเนกขัมมะปฏิบัติธรรม ในครั้งนี้ได้บุญบารมี มหากุศลใหญ่
อะธัมโม จะวินาโส